สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เอ่อขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ DENTertainment นะครับ อี พี นี้ได้พี่เอียบนะครับ Subtention อ่ะพี่เอียบแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ เอียบนะคะ จากวง Subtention ค่ะ
ครับ จาก อาร์ เอส สมัยนู่นนะครับ
ยุค ประมาณ สองพันต้นๆ
สองพัน
สองพันสามประมาณนี้
อ่าต้องบอกว่าแบบ ช่วงนั้นเนี่ยผมอยู่มสอง
อ่า
<laughs> นะครับ แล้วก็เพลงของ Subtention เนี่ยเปิดแบบตอนกลางวันของโรงเรียนเยอะ
อ๋อ
แบบบ่อยมากๆ ก็เลยแบบว่าโอเคเราแบบติดหูได้ยิน
ค่ะ
มาโดยตลอดนะครับ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีได้พี่เอียบ Subtention นะครับ มาร้องเพลงที่อ่าดังมากๆในช่วงตอนผมมสองเนี่ยนะ
ค่ะ
<laughs> ก็คือเพลงอายน้ำตาแล้วก็ขอเป็นคนสุดท้าย หลังจากนั้นพี่เอียบทำอะไรอะครับตอนนั้น
หลังจากนั้นใช่ไหมคะ ก็ไปเป็นแอร์โฮสเตสอยู่พักใหญ่ๆนะคะ
อ่าสายการบินอะไรครับ
ตอนนั้นอยู่นกแอร์นะคะแล้วก็ระหว่างที่เป็นแอร์โฮสเตสอยู่ก็ยังร้องเพลงกลางคืน
นกแอร์ กลางคืนด้วย
กับวง Subtention นี่แหละกับวงนี่แหละ
อ๋อตอนนั้นตอนนั้นยังมี Subtention
ยังมีนะคะก็ก็คือก็
อยู่ใช่ไหมครับ
ก็ยังเล่นกลางคืนควบคู่กับการทำงาน เอ่อ เป็นแอร์โฮสเตสด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอยู่เก้าปีแล้วก็ออก
โห แล้วก็คือแอร์เนี่ยก็คือบินไม่เป็นเวลามาก แล้ว
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วต้องไปร้องเพลงกลางคืนอีก
เราเราเราทำสองอย่างใช่ เราทำสองอย่าง หลังจาก เอ่อ เป็นแอร์อยู่เก้าปีก็อิ่มตัวก็ออกมาทำงานที่เป็นแบบร้องเพลงอย่างเดียว เป็นคอรัสคอนเสิร์ต ร้องไกด์อะไรต่างๆ
อ่า
หรือไปพากย์การ์ตูน ไปลงเสียงโฆษณา คือทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับเสียงหมดเลย
หมายความว่าตั้งแต่ตอนนั้นมาก็ยังอยู่ใน
ค่ะ ใช่ใช่
แวดวงที่ใช้เสียงอยู่
ใช่ค่ะใช่
ในวงการอยู่ไม่ได้หายไปไหนใช่ไหมครับ
จนจน ค่ะใช่ค่ะ ใช่
อ่า ณ ตอนนี้ก็ยังทำ
ก็ยัง ก็ยังร้องเพลง ก็มีร้องงานอีเวนต์ต่างๆ
ร้องเพลงอยู่
งานแต่งงานนะคะแบบ
อ่า
แล้วก็ เอ่อ เป็นคอรัสคอนเสิร์ต อย่างที่บอกไป มี มีร้องไกด์อ่า
ครับผม
อัดคอรัส ลงเสียงโฆษณา ร้องเพลงประกอบละครบ้าง
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบ อะไรที่เกี่ยวกับการใช้เสียง ก็ยังคงทำอยู่จนตอน้นี้ค่ะ
โอ คือจริงๆแล้วเพลงอ่ะแบบว่าสมัยนั้นน่ะก็ก็คือดังมากช่วงช่วงนั้นคนก็อาจจะอยากติดตามพี่เอียบ
อ๋อ
อ่าตอนนี้ติดตามพี่เอียบได้ช่องทางไหนบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็ ไอ จี ก็ได้นะคะ
ไอจี
ไอเอ บี ไอ เอ บี บี ก็ ก็เข้าไปก็จะลงคลิปร้องเพลงตามงานต่างๆว่า
ไอเอ บีก็คือเอียบนะครับเอียบ
ใช่ค่ะไอเอ บี ไอ เอ บี บี ติดกันใช่ค่ะ
Subtention อ่า
ก็ติดตามตรงนั้นได้ แต่ว่าอยากจะยังไม่ได้แบบทำเป็น YouTube หรือ cover อะไรก็นี่แหละ มีโอกาสได้มา
<laughs>
กับช่องนี้ก่อนนะคะ ยังไม่ได้ทำ
ครับ
TikTok ก็ ก็ไม่ได้ทำเหมือนกันนะคะ ก็คือ ก็นี่แหละ โดยมากจะจะลงเวลาร้องเพลงก็คือจะลงใน ไอ จี ซะเยอะ
มีโอกาสจะเปิดจะปล่อยเพลง
ตอนตอนนี้ยังไม่มีแต่อนาคตก็ไม่แน่เหมือนกันตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีค่ะ
ซิงเกิลไหม ยังไม่มีใช่ไหมครับ ไม่แน่นะครับเนาะ โอเค
ค่ะ
<laughs> ก็วันนี้ก็โอ้โหแบบเอาตำนานมาร้องด้วยนะครับเป็นเกียรติเป็นเกียรติเหมือนกันครับ
โอ้ ขอบคุณมากเป็นเกียรติมากเลยค่ะไม่ได้ ไม่ได้ร้องมานานแล้วเหมือนกัน เพลงสองเพลงนี้
ร้องในห้องทำฟันด้วยเนาะวันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ แปลก แปลกดีนะคะ
แปลกดีนะครับ
ปกติมีแต่เราต้องนอนเตียงนี้นะคะ แปลกดีค่ะ
โอเค ก็เดี๋ยวไปฟังเพลงสองเพลงนั้นกัน
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ มันอายน้ำตาไม่อยากให้มอง
ไม่รักฉันแล้ว แล้วทำไมยังมองมา คนเจ็บยิ่งมองมันยิ่งปวดใจรู้ไหม ไม่รักฉันแล้ว ฉันก็แค่ต้องทำใจ เลิกเถอะเลิกสนใจกันอย่างนี้
จบแล้วไม่ต้องมาแค่อะไรพอที จากนี้ฉันขอเธอได้ไหม
ปล่อยให้คนช้ำช้ำตัดใจช้าช้า อย่ามาสงสารกันเลยเธอ เธอก็ทำใจใจ ไม่อยากให้เธอนั้นหันมา อายน้ำตาไม่อยากให้มอง
ไม่ได้เรียกร้อง ไม่ต้องการคนดูแล ไม่อยากให้เห็นว่าฉันอ่อนแอแค่ไหน ทิ้งให้ฉันช้ำเสียน้ำตาจนพอใจ ช่างเถอะฉันคนเดียวได้คนนี้
จบแล้วไม่ต้องมาแค่อะไรพอที จากนี้ฉันขอเธอได้ไหม
ปล่อยให้คนช้ำช้ำตัดใจช้าช้าๆอย่ามาสงสารกันเลยเธอ จบก็ทำใจเฉย ไม่อยากให้เธอนั้นหันมา อายน้ำตาไม่อยากให้มอง
ปล่อยให้คนช้ำช้ำตัดใจช้าช้า อย่ามาสงสารกันเลยเธอ
เธอก็ทำใจเฉย ไม่อยากให้เธอนั้นหันมา อายน้ำตาไม่อยากให้มอง มันอายน้ำตาไม่อยากให้มอง
ไม่อยากรู้ว่าเธอเคยรักใคร รักมากแค่ไหน เคยช้ำใจมากี่หน เรื่องส่วนตัว เธอคงมีเหตุผล อยากจะลืม อยากจำก็ตามแต่ใจ
แค่อยากรู้ รักฉันจริงหรือเปล่า เพื่อรักของเรา เธอจะให้ฉันได้ไหม
ไม่ใช่คนแรกของเธอ ขอเป็นคนสุดท้าย เคยมีใครในใจ ไม่สำคัญ ไม่ใช่คนแรกในหัวใจ เป็นคนสุดท้ายก็แล้วกัน ได้ไหม อยากขอแค่นั้นจริงๆ
เหนื่อยพอแล้ว กับการต้องเสียใจ เธอเป็นไปได้ อยากพักหัวใจกับเธอ เรื่องของฉัน ก่อนที่เราจะจาก ไม่บอกกับเธอ เพราะฉันก็ไม่อยากจำ
แค่อยากรู้ รักฉันจริงหรือเปล่า เพื่อรักของเรา เธอจะให้ฉันได้ไหม
ไม่ใช่คนแรกของเธอ
ขอเป็นคนสุดท้าย
เคยมีใครในใจ ไม่สำคัญ ไม่ใช่คนแรกในหัวใจ เป็นคนสุดท้ายก็แล้วกัน ได้ไหม อยากขอแค่นั้นจริงๆ
ไม่ถือสาเลยถึงแม้ว่าเธอจะเคยจับมือใคร แค่อย่าปล่อยมือฉันไปก็พอ ไม่ใช่คนแรกของเธอ ขอเป็นคนสุดท้าย เคยมีใครในใจ ไม่สำคัญ ไม่ใช่คนแรกในหัวใจ เป็นคนสุดท้ายก็แล้วกัน ได้ไหม อยากขอแค่นั้นจริงๆ ให้ฉันเป็นคนสุดท้ายของหัวใจเธอ